อือหือหนังวันนี้ไม่ค่อยสนุกเลยนะเนี่ย ปิดดีกว่า เอ้า
สวัสดีสวัสดีครับแม่
เอ้าหวัดดีหวัดดี เอ้าเอางี้พาใครมาน่ะลูก
อ๋อนี่แฟนผมครับ
<laughs> แฟน โอ้ยนี่ที่แม่พร่ำสอนมาตั้งแต่เด็กๆนี่ไม่เคยเข้าสมองแกเลยใช่ไหมฮะ ฉันบอกแล้วว่าจะพาแฟนจะพาใครคนที่จะแต่งงานหรืออะไรเนี่ยเนี่ยเข้าบ้านเนี่ยนะ มันต้องหาคนที่เหมาะสมกับเราเข้าใจไหมเฮ้ย ทำอะไรลงไปนะฮะนี่เอาใครเข้ามาโอ้ยไม่ ไม่ถามไม่ปรึกษาไม่บอกอะไรแม่ก่อนเลยไงฮะ
ทำไมทำไมเขาจะไม่ดีอะครับแม่ฐานะโปรไฟล์เขาก็ดีอีกนะพีพีอ่ะ
ชื่อพีพี
ใช่
พีพีเหรอเราอะชื่อเราเหรอชื่อพีพีเหรอ
ค่ะค่ะ
แล้ว เราเอ่อจบอะไรมาล่ะ
อ่าจบโทจากเมืองนอกค่ะ
<laughs> โอ๊ยตายแล้วจบโทจากเมืองนอกด้วย <laughs> มันไม่ใช่เลยโอกี้มันไม่ใช่อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่เลย เนี่ยรับไม่ได้เลยนะเนี่ย
ทำไมจะไม่ใช่อะครับฐานะไอฐานะอื่นๆเขาก็ดี อาชีพเขาก็ดีเลยครับแม่
อาชีพอาชีพการงานเขาดี
ใช่
อ่ะอ่ะทำงานอะไรเราอะทำงานอะไร
เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดค่ะคุณแม่
ผู้จัดการด้วยผู้จัดการด้วยการตลาดโอ้งี้ มันไม่ใช่เลยดูก็หูมันไม่เหมาะสมมันไม่คู่ควรอะลูก
ไม่เหมาะสมตรงไหนครับเนี่ย
ฮะ มันไม่เหมาะสมเลยสักนิดเลยลูกเอ้ยดูสิดูโอ้ยมันไม่เข้าเลยลูก
ฐานะการเงินเขาก็ดีนะครับแม่
รายได้รายได้เหรอแล้วรายได้เท่าไหร่ล่ะ
ก็ ตกก็เดือนละห้าหมื่นนะคะคุณแม่
ห้าหมื่น <laughs> โอ้ยโอ้ยมันไม่ใช่อ่ะโอเค โอเค ห้าหมื่นโอ้โหไม่เหมาะเลยมันไม่เหมาะสมเลยมันไม่ใช่เลยโอเค
แม่ครับทำไมมันจะไม่เหมาะสมกับผมล่ะครับฐานะการงานพีพีเขาก็ดีฐานะการเงินของพีพีเขาก็ดีรูปโปรไฟล์ยังดีอีกต่างหากทำไมจะไม่เหมาะสมกับผมล่ะครับ
เฮ้ย โอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดแล้ว ที่ที่ ที่มันไม่เหมาะสมที่มันไม่คู่ควรอ่ะมันแกน่ะไม่คู่ควรกับเขาไม่ใช่เขาไม่คู่ควรกับแกเข้าใจไหมฮะฮะ แกน่ะจบอะไรแกจบอะไรมาจบชั้นไหนจบปริญญาหรือไงจบอะไรพูดมาพูดมาเลย ฮะ
จบปปหกครับ
เออแกมาจบแค่ป หก เขาจบปริญญาโทจากนอกโอ้ยและแถมทำงานเป็นอะไรผู้จัดการฝ่ายการตลาดเงินเดือนห้าหมื่นโอ้โหเที่ยวกับแกเงินเดือนเท่าไหร่เงินเดือนเก้าพันบาทจะไปเลี้ยงดูอะไรเขาได้ โอ้ยฉันละหงุดหงิดจริงๆเลยนะเนี่ยไอ้นี่ก็โง่โง่ไปชอบคนแบบนี้ได้ยังไงโอ้โห เฮ้ย
เออเขาเป็นคนดีเออหนูรักเขาอยู่แล้ว
อือหือ
พีพีถ้าพีพีแต่งงานกับเราเราจะดูแลพีพีให้ดีที่สุดเลยนะพีพี
โอ้โหโอ้โหแกดูแลแม่ของแกให้ดีก่อนนี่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 ดูดูฉันนี่นี่เสื้อผ้าที่ฉันจะต้องซักให้แกทุกวันเนี่ยวันละสองสามตัวชุดนอนชุดเที่ยวออกไปข้างนอกโอ้โหวันละสองสามตัวแล้วล้างจานล้างจานเป็นไหมเนี่ยที่บ้านเนี่ยกองพะเนินเนี่ยเคยล้างไหมฉันล้างอยู่คนเดียวถูพื้นจะไม่ถูเลยสั่นกระดิกกระดิกนอนเล่นเกมเนี่ยแค่เล่นเกมอย่างเดียวโอ้ยพีพีอย่างโง่อะไร
แม่ แม่อย่า แม่อย่าพูด
โอ้ย
อย่าพูด
โอ้ย เนี่ย โอ้โหอะไรโอ้ย
อย่าพูด
โอ้ย นี่เธอนะเธอไปคบคนที่ดีกว่านี้ได้อีกตั้งเยอะเลยลูกชายฉันอะโอ้ยมันเฮงซวยมันเล่นแต่เกมวันๆมันไม่ทำอะไรหรอกจริงๆเชื่อฉันดิ
พีพีไม่ต้องมาฟังแม่แล้ว ขึ้นห้องเถอะ
เดี๋ยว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 อย่าไปขึ้นกับมันอย่าขึ้นไปกับลูกชายฉันเนาะเดี๋ยวมันก็ล็อกห้องทำอะไรเอา เฮ้ย
แม่
เฮ้ยอย่าไปขึ้นนะ เอาล่ะก่อนจะไปกันนะนะเดี๋ยวแม่ขอพูดอะไรนิดนึงอะนะพี่พีเรารู้ตัวไหมว่าเราอะ ฉลาดมากจบนอกทำงานดีอะไรดี แต่มันแบบย้อนแย้งนิดนึงคือแบบ โง่เรื่องผู้ชายแหละเรามันเหมือนแบบไม่มีสมองเรื่องนี้เลยอะโง่อะไรนะโอเคนะไปจะไปทำอะไรก็ทำไปแล้วแต่เลยเราปล่อยแล้วนะชีวิตใครชีวิตมันเอาเลยโง่จริงเลยเบื่อจริงเลยคนแบบนี้เฮ้ยลูกชายเราก็สรรหาหาเก่งเก่ง
ไปเถอะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ